นายจูลี่หลุนหัวหน้าพรรคก๊กมินตั๋งพรรคฝ่ายค้านตระเวนรณรงค์ลงประชามติสี่เห็นด้วยไปตามท้องถนนและยอมรับว่าพรรคก๊กมินตั๋งนั้นไม่มีเงินไม่มีอะไรในมือเลยแต่อาศัยพลังมดของผู้ให้การสนับสนุนรณรงค์ให้ผู้เห็นด้วยกับการลงประชามติในคราวนี้ทั้งสี่ประเด็นและเรียกร้องให้ประชาชนนั้นร่วมกันเห็นด้วยในสี่ประเด็นด้วยนะครับ ครับส่วนพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าพรรครัฐบาลนั้นก็มีคำสั่งจากหัวหน้าพรรคให้ร่วมกันรณรงค์ให้ประชาชนลงคะแนนไม่เห็นด้วยทั้งสี่ประเด็นคือสี่ไม่เห็นด้วยโดยในส่วนของสสพรรค ดี พี พี อย่างนางเฉินถิงเฟยระบุว่าพรรค ดี พี พี นั้นได้รณรงค์โดยอาศัยการทดสอบการลงคะแนนผ่านโทรศัพท์มือถือเพื่อให้ประชาชนนั้นออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆแล้วก็ มีการสอนวิธีการลงประชามติด้วยนะครับส่วนในสีจื้อไข่สสของพรรค ดี พี พี ก็บอกว่าสติกเกอร์ติดบนมือถือหรือที่อื่นๆเมื่อดูโทรศัพท์ก็จะต้องเห็นเป็นการเตือนว่าต้องไปลงประชามติแล้วแล้วก็อาจจะเอาไปแจกให้กับเพื่อนๆติดได้ทุกที่เพื่อเป็นการเตือนใจด้วยครับในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนการลงประชามตินะครับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินก็ได้ประกาศให้สมาชิกพรรคนั้นต้องออกมาลงคะแนนเสียงคำสั่งสี่ไม่เห็นด้วยเพื่อปกป้องนโยบายของรัฐบาลในส่วนของพรรคฝ่ายค้านก็ยังมีทั้งผู้เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยหาความเป็นเอกภาพไม่ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้ว่าการเมืองต่างๆที่สังกัดพรรคก๊กมินตั๋งก็ยังคงมีความเห็นต่างในแต่ละประเด็นจึงต้องติดตามผลการลงคะแนนในสุดสัปดาห์นี้กฤษณัย แสงประภาสรายงาน